หนุ่ม กรรชัยประกาศกร้าว ตัดพี่ตัดน้อง "ฟิล์ม รัฐภูมิ" ทำเสื่อมเสียแอบอ้างชื่อตบทรัพย์ ยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ซัดเป็นคนไร้ศักดิ์ศรี เผยโทรหาให้สำนึกผิดถึงสามครั้ง แต่ยังแถว่าเป็นคลิปตัดต่อ
ตัวผมเองอ่ะ เอ่อเรื่องของการที่เขาที่ผมโทรไปผมโทรไปผมวัดใจเขาผมยอมผมผมวัดใจสามสามครั้งนะฮะครั้งแรกผมก็บอกว่าโอเคเนี่ยมีคนมาบอก มีคนมาบอกว่าฟิล์มไปทำแบบนี้ เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นแบบเงินที่เขาเสนอมาเองไอ้ทางนู้นเป็นคนเสนอมาเองผมไม่ได้ไปอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยผมวางไปครั้งที่สองผมก็โทรอีกคือหวังว่าให้เขาตั้งสติได้ก็ถามใหม่ เขาก็ยังพูดเหมือนเดิมจนครั้งที่สามเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มกว่าของคืนวันจันทร์ผมก็ โทรไปอีก แล้วผมก็บอกว่าเอ่อผมก็ตัดสินใจบอกว่าผมมาได้ยินเสียงหมดแล้วนะแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันมีคลิปอยู่ผมมีคลิปอยู่ในมือผมก็แค่บอกเออมีคนเปิดให้ฟัง แล้วผมก็เล่าให้ฟังเลยว่าในคลิปเนี่ยฟิล์มพูดยังไงบ้างฟิล์มขอเงินสดฟิล์มนี่ฟิล์มนี่นี่ เขาก็ยังจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็อาจจะเป็นการตัดต่อให้ดูเหมือนผมเองเนี่ยไป เรียกเงินเขาเองอ่ะผม ผมทำรายการมานานนะครับแล้วผมเองก็เอ่ออยู่กับอยู่กับการสัมภาษณ์คนมาเยอะผมเห็นหลักฐานผมเห็นคลิปผมเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะ ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่า คลิปที่ผมมีอยู่ในมือตอนนั้นเนี่ยยี่สิบเก้านาทีมันไม่มีการตัดต่อ ผมก็เลยตัดสินใจโอเคผมให้โอกาสถึงสามครั้งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทิ้งท้ายตอนตอนก่อนจะวางว่าบอกว่าโอเคถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นฟิล์มก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันนะผมก็สุดท้ายผมก็ผมก็บอกอัดเสียงไว้ทั้งหมดนะ เขาก็บอกโอเคเขาเขายินดีเพราะว่าเขาก็รู้ว่าพี่ต้องอัด ผมก็โอเคก็ตามนั้นผมก็วางหูไปแล้วก็วันรุ่งขึ้นเอ่อก่อนพอวางหูเสร็จปุ๊บผมก็โทรหาทางทางทางอ่าพี่เต่าเลยเต่าเฉลิมเกียรติแล้วก็พี่เต่าก็ปรึกษาว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจะเอายังไงพี่เต่าก็เลยแนะนำบอกว่าโอเคก็ควรจะต้องแจ้งความผมก็โทรหาทางทนายตุ๋ยเลยว่าเอ่อพรุ่งนี้ผมขออนุญาตให้ทนายตุ๋ยเนี่ยไป แจ้งความนะครับแล้วก็ส่งคลิปให้พี่ตุ๋ย แล้วก็ตอนเช้าก็ให้ทางฝั่งของ พี่ตุ๋ยส่งคนมาผมก็เซ็นเอกสารมอบอำนาจแต่งตั้งทนายแล้วก็ส่งให้พี่ตุ๋ยครับที่ที่สอบสวนกลางแล้วก็แจ้งความวันนั้นเลย อยู่แล้วคือถ้าวันนั้นคืนนั้นเขายอมรับกับผมว่า ใช่ครับผมทำแบบนี้เองผมนี้ผมขอโทษนะพี่ผมแบบนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้ยอมรับความจริงมาตอนเช้าผมจะไม่เปิดคลิปนี้ แต่ผมก็จะให้ทางพี่ตุ๋ยเนี่ยมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อน และผมก็จะขอให้ฟิล์มเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร แต่ว่า
เปิดเขาอ้างว่าเขายังเป็นเหมือนก็ไม่ใช่กรรโชกทรัพย์คุณหนุ่มรู้สึกยังไงไหมครับกับสภาพตรงนี้ครับ
ก็เขาอยากจะพูดอะไรก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปในรายการของพี่ยุทธนะว่าผมเชื่อประชาชนเนี่ยรวมถึงตัวผมเองก็ไม่ได้กินหญ้า คือพวกเรากินข้าวครับเราไม่ใช่ควายเราไม่ใช่วัวเรามีสมองเรามีสามัญสำนึกเรามีวุฒิภาวะเรารู้ได้ครับว่าอะไรมันคืออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณออกมาพูดคุณจะกลายเป็นคุณจะกลายเป็นตัวตลกด้วยซ้ำไป